สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่มาเจอผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามครับกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าคุณจะปังขึ้นจะเฮงขึ้นจะรวยขึ้นนะครับเพราะผมจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวทุกท่านแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมจะขอทำนายฝันนะครับฝันนี้ก็มีคนทักมาหาผมเยอะมากนะครับยิ่งผ่านช่วงตรุษจีนมานะครับก็มีคนเรียกร้องให้ผมทำนายเยอะมากนะครับนั่นคือฝันว่าถวายหัวหมูนะครับการฝันว่าถวายหัวหมูเนี่ยนะครับบางคนอาจจะถวายหัวหมูให้ เจ้าที่เจ้าทางนะครับให้ พระนะครับให้อะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าเป็นการถวายหัวหมูให้กับ ที่ที่คุณศรัทธาแล้วกันนะครับ ผมขอทำนายตามตำราโบราณเลยครับเขาว่าไว้ดังนี้นะครับ หากคุณฝันว่าถวายหัวหมูนะครับ ตามตำราโบราณนะครับว่าไว้ดังนี้นะครับช่วงนี้ถ้าคุณคิดอะไรอยู่นะครับ คุณจะสมหวังนะครับคุณปรารถนาอะไรอยากได้อะไรมันจะสมหวังตามที่คุณปรารถนานะครับ สิ่งใดที่คิดสิ่งใดที่หวังจะสมหวังทุกประการนะครับแต่ผมขอเตือนคุณไว้อย่างหนึ่งนะครับอย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีนะครับสิ่งไม่ดีไม่งามอย่าคิดคิดร้ายกับคนอื่นอย่าคิดนะครับขอให้คิดแต่สิ่งดีๆนะครับที่คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญนะครับจะเฮงจะปังอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอให้คิดแต่สิ่งดีๆผมเชื่อว่าคุณจะสำเร็จเร็วๆนี้นะครับการฝันว่าถวายหัวหมูนะครับตามตำราโบราณยังระบุไว้อีกว่าถ้าหากว่าช่วงนี้นะครับคุณท้องนะครับ มีบุตรนะครับกำลังตั้งครรภ์เนี่ยนะครับยังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้รู้ว่าเป็นเพศอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เพศหญิงสูงมากๆนะครับแน่นอนการฝันในลักษณะนี้นะครับผมย้ำเสมอว่ามันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับก็อย่าลืมนะครับไหนๆเราฝันแล้วลองไปถวายหัวหมูนะครับในที่ที่คุณศรัทธานะครับที่ที่คุณเคารพเอาที่ไม่เกินกำลังนะครับเอาที่ไม่เกินไม่เหลือบากว่าแรงนะครับเชื่อว่ามันจะทำให้ฝันของคุณเนี่ย ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับส่วนเลขเด็ดเลขมงคลนะครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลข3 3 8 8 3นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมขอย้ำเลยนะครับอย่าลืมหมั่นตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะครับฝันดีจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกฝันร้ายจะไม่เกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอน เพราะคุณจะพบจะเจอแต่สิ่งดีๆรวยๆเฮงๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ